ครับเป็นมา
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ อิฟมา หรือ International Federation of Muay Thai Association นะคะ ที่ผลักดันนะคะด้วยความอุตสาหะ จริงๆแล้วเนี่ย เลขาของ อิฟมา เนี่ยได้บินไปที่สหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้เพื่อไป present นะคะให้กับสหรัฐอเมริกาว่ามวยไทยไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดอย่างที่เห็น มันมี หลายระดับนะคะขึ้นอยู่กับความเก่งความสามารถของนักกีฬานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมวยไทยแบ่งออกเป็นเห็นชัดเลยก็คือแบบมีเครื่องป้องกันกับไม่มีเครื่องป้องกันนะคะแล้วในการจัดการของเด็กเนี่ยเราก็จะมีว่าเป็นไปตามยูเนสโกเป็นไปตาม ไอ โอ ซี Movement นะคะหรือการขับเคลื่อนของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนแต่ที่อยากยินดีมากที่สุดเลยก็คือยินดีต่อคนไทยนะคะว่าขณะนี้เนี่ยท่านจะได้สบายใจว่าลูกหลานของท่านก็มีช่องทางในการทำมาหากินนะคะก็คือสามารถไปชกสามารถไปสอนนะคะแล้วก็สามารถไปตัดสินนะคะในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าช่องทางจะเป็นอย่างไรยังไงเดี๋ยวทางกองทุนกับทางการกีฬาประเทศไทยนะคะจะร่วมกันนะคะติดต่อกับทาง อิฟมา นะคะเพื่อที่จะให้เห็นช่องทางที่ชัดเจนว่าเราจะไปอย่างไรยังไงให้มันถูกต้องนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะคะ ก็ต้องบอกว่าการที่โอลิมปิกนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะได้รับรองกีฬานี้เป็นหนึ่งกีฬาเลยนะคะน้องใหม่นะคะในการที่ให้ประชาชนสหรัฐอเมริกาได้แข่งขันนะคะเป็นประจำปีและร่วมแข่งขันในมหกรรมกีฬาต่างๆที่มีมวยไทยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการที่จะเดินต่อไปในสู่โอลิมปิกก็แปลว่าเราได้อีกห่วงหนึ่งละนะคะก็คือห่วงของกลุ่มสหรัฐอเมริกากลุ่มแคนาดากลุ่มอะไรนี้เขาเรียกว่าอเมริกาโซนตอนเหนือนะคะหรือว่า North America นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยอีกวันที่สิบแปดนะคะวันที่สิบแปดนี้กำลังรอข่าวดีนะคะซึ่งทาง European Olympic Committee นะคะก็จะมีการอนุมัตินะคะให้มวยไทยเข้าร่วมการแข่งขัน European Games อย่างเป็นทางการในเรื่องของการไหว้ครูได้เหรียญนะคะแม่ไม้ได้เหรียญแล้วก็การแข่งขันชกมวยได้เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นข่าวดีวันที่สิบแปดมกรามาลุ้นกันค่ะ
และขั้นตอนต่อไปครับในการที่มันมีขั้นตอนยังไงต่อไปครับ
ค่ะการเข้าสู่โอลิมปิกสากลเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกๆคนคิดนะคะแต่มันไม่ใช่ไกลเกินเอื้อมแล้วเมื่อสหรัฐอเมริการรับรองนะคะเพราะว่าการที่จะเข้าเป็นกีฬาต่อสู้แล้วเข้าสู่สหรัฐอเมริกานะคะและให้เด็กๆนะคะของเขาเล่นตั้งแต่ฝึกตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งเป็นเชี่ยวชาญเนี่ยไม่ง่ายเราก็รู้อยู่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นดินแดนที่ค่อนข้างปกป้องในเรื่องนี้และที่สำคัญการที่ อี โอ ซี ก็คือ European Olympic Committee เนี่ยถ้าเกิดว่ารับรองวันที่สิบแปดนี้เนี่ยก็แปลว่าเด็กยุโรปเริ่มฝึกมวยไทยอย่างเป็นธรรมอย่างเป็นรูปธรรมอย่างเป็น pattern นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หญิงอยากจะบอกก็คือว่าในเรื่องของโอลิมปิกมันก็มีความคืบหน้าจาก step ที่หนึ่งไป step ที่สองไป step ที่สามอย่างนี้ค่ะมีความคืบหน้าใกล้เข้าไปเรื่อยๆแต่ว่าจะถามว่าจะต้องสามารถเข้าโอลิมปิกเนี่ยวันไหนยังไงหญิงตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเหนือกว่าอำนาจของเราเหนือกว่าอธิปไตยของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ในวงการกีฬาเนี่ยเรารู้ว่าการจะเข้าสู่ซัมเมอร์โอลิมปิกเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการถือว่าเราเป็นน้องใหม่ใน World Games นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะไปโอลิมปิกเร็วๆขึ้นกว่าที่เราเคยคิดตอนแรกเนี่ยเราเนี่ยคิดว่าโอลิมปิกเราจะไม่ได้ไปเลยนะคะแต่ตอนนี้ฝันแต่ละแต่ละวันเนี่ยมันเริ่มเป็นจริงขึ้นเป็นจริงขึ้นเป็นจริงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยทำบ้านเราในฐานะมวยไทย motherland เนี่ยให้มันถูกต้องตามการขับเคลื่อนของโอลิมปิก